โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับสำหรับคลิปนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวๆกันสักหน่อยนะครับเกี่ยวกับเกม Tower of Fantasy เนาะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทาง Official ของ Tower of Fantasy นะครับก็ได้อัปเดตกิจกรรมแล้วก็ข่าวๆต่างๆเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันเนาะว่าช่วงนี้เนี่ยมีข่าวอะไรใหม่ๆบ้างแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่กำลังจะมากันบ้างนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน สามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง 10 เดือน ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับผมก็คือกิจกรรมใหม่นะครับพื้นตาข่ายพิศวงนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเปิดให้เราเล่นในวันที่ 8 ธันวาถึงวันที่ 22 ธันวาคมนะครับผมซึ่งรูปแบบการเล่นเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะเนื่องจากว่าจะเป็นมินิเกมให้เล่นนะครับคล้ายๆกับด่านในเกม Fall Guy นะครับผมซึ่งหลายๆคนก็คงจะเคยเล่นเกม Fall Guy มาแล้วเนาะในด่านเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 8-10 คนนะแล้วเราก็จะต้องยืนอยู่ด้านบนเนี่ยให้รอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้นะครับซึ่งในด่านมันก็จะตกลงไปเรื่อยๆเนาะใครที่ตกลงไปก็คือแพ้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับแล้วเราก็จะได้ของรางวัลนะครับซึ่งของรางวัลของกิจกรรมนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะทุกคนเนื่องจากว่ามีข้อความที่สาบสูญมาด้วยนะซึ่งไอเทมข้อความที่สาบสูญเนี่ยเราสามารถเอาไปส่ง quest วิจัยในเมืองมิเรเรียได้นะครับแล้วเราก็จะได้เศษของแว่นตาเนี่ยมา4เศษนะครับซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้เนี่ยของรางวัลก็เลยค่อนข้างจะคุ้มนะครับและก็น่าสนใจนะก็แนะนำว่าให้ทุกคนมาเล่นแล้วก็แลกเป็นไอเทมชิ้นนี้เก็บไว้ให้ครบเลยนะครับผมโอเคก็จบไปสำหรับข่าวแรกนะทุกคนทีนี้มาดูข่าวที่2กันดีกว่านะครับข่าวที่2เนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับสำหรับช่วงนี้เนาะก็คือการอัปเดตเวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน 2.2 นั่นเองนะครับผมซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะมีโหมดใหม่มีกิจกรรมใหม่อะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งคร่าวๆเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่อยๆเนาะเรามาดูทีละอันนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมเปิดแบนเนอร์มาวันนี้วันแรกเลยวันที่ผมอัดคลิปนะครับก็คือตัวละครใหม่เทียนหลางนั่นเองนะครับเป็นตัวละคร sup damage ของธาตุสายฟ้าเนาะซึ่งพอทาง Official เปิดแบนเนอร์ของตัวละครนี้มาเนี่ยหลายๆคนก็แบบมีทั้งคนที่ดีใจแล้วก็มีทั้งคนที่งงนะครับโดนหักมุมนะครับผมเนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยคาดเดาไว้นะว่าตัวละครต่อไปที่จะมาเนี่ยคือไลล่านะครับซึ่งในเซิร์ฟจีนเนี่ยไลล่าก็จะมาก่อนนะครับจากนั้นค่อยเป็นเทียนหลางเนาะแต่ว่า global ของเราเนี่ยเปิดเทียนหลางมาคนแรกเลยนะครับหลายๆคนก็แบบงงนะครับตัวนี้มาได้ไงทำไมเอามาก่อนนะครับแต่นะครับทุกคนแต่นะอันนี้เขาเอามาแค่หลอกเราเฉยๆนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมก็มีข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่าในเวอร์ชัน 2.2 นี้เนี่ยตัวละครที่จะมาไม่ใช่แค่เทียนหลางนะครับแต่ว่าจะมาคู่กันนะทุกคนก็คือจะมาทั้งไลล่าและเทียนหลางพร้อมกันเลยนะซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยผมก็มีมาให้ดูด้วยเดี๋ยวก็จะทยอยเอามาให้ดูเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราจะดูไปทีละ step นะครับสำหรับตัวละครใหม่เทียนหลางนี้นะครับผมก็จะเข้ามาในวันที่ 22 ธันวาคมพร้อมๆกับการอัปเดตเวอร์ชัน 2.2 เลยนั่นเองนะครับใครที่ชอบทีมไฟฟ้านะครับเล่นทีมไฟฟ้าเป็นหลักอยู่เนี่ยตัวละครนี้เนี่ยบอกเลยว่าจำเป็นต้องมีนะครับก็เอาไปใส่คู่กับเนมิซิสเนาะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ค่อยไปรอเฟนเลียอีกทีนึงในอนาคตยาวๆเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยใครเล่นทีมไฟฟ้าจำเป็นต้องมีนะครับอันนี้คือจำเป็นต้องมีนะครับผมโอเคแล้วก็อันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดของเวอร์ชัน 2.2 เนาะว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูทีละอันนะครับมาดูที่อย่างแรกกันเลยเดี๋ยวผมจะไล่จากทางซ้ายมือนะครับอย่างแรกนะครับผมก็คือในเวอร์ชัน 2.2 เนี่ยจะปลดล็อกแผนที่ใหม่นะครับอันนี้ก็จะปลดล็อกในส่วนของเมืองมิเลเรียนะทุกคนซึ่งเมืองมิเลเรียปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับดูตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูเนาะก็จะแบ่งเป็น3โซนนะครับโซนทางขวามือนะครับที่อยู่ตรงกลางเนี่ยอันนี้เป็นโซน A นะครับที่มีให้พวกเราเล่นในปัจจุบันนี้นะครับผมก็คือโซน A เนาะซึ่งโซน B เนี่ยจะอยู่ด้านบนที่เป็นกรอบสีเขียวนะครับอันนี้คือโซน B ส่วนโซน C เนี่ยจะอยู่ด้านล่างที่เป็นกรอบสีเหลืองนะครับซึ่ง 2.2 ที่จะอัปเดตวันที่ 22 นี้เนี่ยอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะเอาโซนบนหรือโซนล่างมาก่อนแต่ถ้าจะให้เดาจริงๆเนี่ยก็คงจะเอาโซน B ขึ้นมาก่อนเนาะก็คือในกรอบสีเขียวเป็นด้านบนนะครับซึ่งพออัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะมีจุดต่างๆใหม่ๆเนี่ยเข้ามาให้เราสำรวจอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องไปสำรวจเพิ่มเติมอีกทีนึงเนาะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับสำหรับเมืองมิเลเรียนะครับผมอันต่อมานะครับนอกจากปลดล็อกแผนที่ใหม่แล้วนะครับผมก็จะมีมินิเกมใหม่ๆด้วยนะครับผมซึ่งเราสามารถเล่นบาสเกตบอลได้นะครับโบลิ่งนะครับหรือว่าโหมดตกปลาเนี่ยก็จะเล่นได้เหมือนกันในเวอร์ชัน 2.2 นะครับแต่ว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยจะเป็นโหมดที่เล่นได้เรื่อยๆหรือว่าจะเป็นกิจกรรมที่เข้ามาเป็นช่วงๆอันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะและอันต่อมานะครับผมอันนี้แหละนะครับผมที่น่าสนใจมากๆเนาะนั่นก็คือในเรื่องของตัวละครใหม่ที่จะเข้าตู้ limited นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยมีข่าวของเทียนหลางออกมาแล้วนะครับมีวิดีโอเปิดตัวออกมาให้ดูมีแบนเนอร์ออกมาแล้วนะครับผมซึ่งออกมาก่อนไลล่านะแต่นะครับผมในข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับผมว่าในวันที่ 22 ธันวานะครับผมจะมีธาตุไฟฟ้าและก็ธาตุกายภาพเนี่ยเข้ามาในตู้ limited ให้เราเลือกแน่นอนนะครับผมก็คือเทียนหลางกับไลล่าเนี่ยนะครับผมเราสามารถเอามาเข้าในทีมได้นะครับโดยเราสามารถเลือกได้นะไม่ว่าจะเป็นใครนะครับเขาใช้คำว่าเลือกได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมว่าวันที่ 22 นี้นะครับในตู้ limited เนี่ยมีโอกาสนะที่เทียนหลางกับไลล่าเนี่ยจะเข้าพร้อมกันทั้ง 2 คนเลยนะครับคือถ้ามันไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเนี่ยก็น่าจะเป็นไปตามนี้นะครับแต่เราก็ยังเชื่ออะไรมากไม่ได้เนาะแล้วก็รอดูกันต่อไปนะครับเผื่อเขาจะเปลี่ยนแผนอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยๆติดตามข่าวกันไปอีกทีนึงแต่ให้เรารู้ไว้นะว่าตอนนี้นะครับผมว่ามีโอกาสสูงมากๆที่ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยจะเข้าพร้อมกันในวันที่ 22 นะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูรายละเอียดทางด้านขวามือกันบ้างนะครับไล่จากด้านบนนะนอกจากตัวละครใหม่ๆที่จะเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีในส่วนของวันหยุดนะครับผมอันนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่าวันหยุดเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะฮะอันนี้เนี่ยมันก็จะมีเพิ่มในส่วนของชุดนะครับผมชุดใหม่ของน้องมีอามาให้ด้วยเนาะก็น่าจะเป็นแฟชั่นของน้องมีอานั่นแหละนะครับผมยังไงก็รอติดตามกันดูนะครับโอเคแล้วก็ต่อมานะครับผมอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดี มากๆอีกข่าวหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ Nemesis นะครับผมก็จะกลับมาแล้วนะครับในวันที่ 15 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับกลับมาในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เข้าตู้ Limited นะทุกคนแต่ว่าเป็นการเอา Nemesis เนี่ยมาเข้าในตู้ถาวรนะครับก็คือเราสามารถใช้นิวเคลียสสีทองในการสุ่มได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เราจะสามารถใช้ชิปนะครับที่เวลาเราสุ่มแล้วพลาดนะครับได้ตัวซ้ำได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นชิปมาให้เนาะ120 ชิป สามารถแลกได้ 1 ตัวนะครับซึ่ง Nemesis เนี่ยก็น่าจะใช้ชิปอันนี้แลกได้เหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมก็จะปลดล็อกโหมดใหม่นะครับที่เลเวล 80 นะครับผมซึ่งในโหมดนี้เนี่ยก็จะชื่อว่า Critical Orbit นะครับผมก็จะเป็นโหมดที่ให้เราเข้าไปสู้กันแบบ8ต่อ8นะแต่ว่า8ต่อ8ตรงนี้จะเป็นแบบไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่เคยเล่นของเซิร์ฟจีนนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยรอดูกันอีกทีนึงเนาะแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือห้วงนรกแสนเวิ้งว้างนะครับผมภาษาอังกฤษเนี่ยชื่อว่า Void Abyss นะครับน่าจะคล้ายๆกับแผนที่ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเนาะไอแผนที่ห้วงนรกสุดสับสนอ่ะน่าจะคล้ายๆกันนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับข่าวสารต่างๆเนาะแล้วก็การอัปเดตต่างๆที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับผมเดี๋ยวสรุปให้สั้นๆอีกทีนึงนะครับก็คือวันที่ 8 นี้ก็จะมีกิจกรรม Tower of Fall Guy นะครับ <laughs> อันนี้ตั้งเองนะทุกคนก็จะมาวันที่ 8 เนาะมาให้เราเล่นนะครับจากนั้นวันที่ 15 นะครับผมก็จะมี Nemesis เข้ามาในตู้ถาวรนะแล้วจากนั้นวันที่ 22 เนี่ยก็จะรออัปเดตใหญ่ทีเดียวเลยในวันที่ 22 ธันวาคมนะครับก็จะมาทั้งตัวละครใหม่นะที่จะมาคู่กันเลยทั้งเทียนหลางแล้วก็ไลล่านะครับจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่เวอร์ชัน 2.2 ซึ่งแผนที่ใหม่โหมดใหม่อะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามาในวันที่ 22 นี้นะครับผมโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผมเราก็เตรียมเงินเตรียมเวลานะครับเตรียมตัวกันให้พร้อมนะสำหรับเวอร์ชันใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนาะใครที่ยังไม่ได้สำรวจแผนที่เก่าๆเนี่ยก็พยายามไปเคลียร์ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะพอเวอร์ชันใหม่เข้ามาก็จะได้เริ่มสำรวจในแผนที่ใหม่ๆได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ดูอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ